นี่แก้วไวน์ ไวน์เล็กไวน์น้อยไวน์ผอม What นี่วันนี้นี่นะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าบูมมาทำอะไร วันนี้กินหรูอยู่สบายอยากรู้จัง อยากรู้เหมือนบูมไหมว่าไอ้แก้วที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ย
3-4 ใบอะไรเนี่ยนี่ของใครวะเนี่ยใครวางหรือเป็นของกูหมดเลยช้อนส้อมอะไรอุปกรณ์เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ดูเหมือนแบบเป็นไงคะคุณ 18 ดาว ไม่ใช่ 18 มงกุฎนะจ๊ะวันนี้ กินหรูจ้า วันนี้นะคะบูมอยู่ที่ Bangkok Cooking Studio นั่นเองค่ะ by Chef Ken ซึ่งบูมไม่ได้มาทำอาหารนะคะ บางคนงงว่าหุย Bangkok Cooking Studio จะต้องมาเรียนทำอาหาร จะเตรียมตัวจะออกเรือนเป็นแม่ศรีเรือนหรือเปล่า ไม่ค่ะ มากินอย่างเดียว เพราะวันนี้เชฟเคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำเมนูสุดพิเศษให้บูมกิน จะให้มากินคนเดียวมันก็ดูแบบเหงาเหงาหลงเหลงนิดนึง วันนี้บูมใจป้ำค่ะ เลี้ยงทั้งโต๊ะ เชิญทีมงานทุกคนมานั่งกินกับบูมเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bangkok Cooking Studio by Chef Ken หรือว่า Chef Table นะครับสำหรับวันนี้ผมเชฟเคนวัชรวีวิเศษโภชนาทิพย์นะครับ เป็นผู้ดูแลโต๊ะอาหารในมื้อนี้ของท่านนะครับ และวันนี้ผมมีผู้ช่วยอีก2ท่านนะครับ
อันนี้เราต้องเปิดต่อมรับรสนะคะ นี่อันนี้เป็นไวน์องุ่นขาวจากเวียนนานั่นเองที่นี่เขาจะแบบว่าเลื่องลือด้านไวน์อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
คุณเขาให้เปิดต่อมเฉยๆ เขาให้เปิดต่อมรับรส
ไม่เคยกิน
เขาให้แค่เปิดต่อมรับรส
มันเปิดยังไงอะเปิดต่อ
มันก็แค่นั้นเราจะเคลียร์
อันนี้มันปิดสนิทไปหน่อยปิดสนิทไปหน่อยต้องเปิดเยอะ
เคลียร์ปาก
ต้องดมก่อนใช่ไหม
ดูดมอมกลืน ดูยังดู
ดูแล้ว
ดูดมดม
ดู
โอมโอม
อมในปาก แล้วก็ค่อยกลืน
ผมกลัวขอบอะ
ไม่ต้อง ค่ะ
วันนี้เป็นหอยเชลล์โอตาเตะซอสมะขามกับไข่ปลาคาเวียร์ smoke จากออสเตรเลียนะครับ กับดอกกุหลาบหิน
กุหลาบหิน
นะครับ ให้มีความสุขนะครับ
ขอบคุณค่ะเชฟ อันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
ลาบปาก ลองตัวหอยนะ
ครับผม
อร่อยมากเลยอ่ะ อยากกินหมดทั้งก้อนเลย รู้สึกเสียมารยาทยังไงก็ไม่รู้ เป็นไงคุณบอย
อร่อยดีอ่ะ
ถ้าจับมีดกับส้อมคุณ แล้วอย่างนี้พอเราใช้เสร็จยังไงคะ
และวางอย่างนั้นนะครับ
เราก็วางไว้ที่ให้
ทีนี้ถ้าอาหารอร่อยเวลาที่เราวางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อาหารอร่อย
อาหารอร่อย
ใช่ถ้าอาหารไม่อร่อย
ไม่
ถ้าวางแบบนี้
กูให้มึง
เชฟฝรั่งเขาเห็นเมื่อไหร่แสดงว่าอาหารร้านนี้ไม่อร่อยเลย
อ๋อ
เป็นไง
นะครับสำหรับเมนูข้อที่2ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทูน่านะครับ เป็นอากามิในส่วนของอากามินะครับ ส่วนด้านหลังของเขานะครับ แล้วก็มาเซียนะครับ เสิร์ฟกับยำส้มโอโบราณนะครับ ขอให้มีความสุขกับอาหารจานที่2ครับ
มากินแล้วนะ อุ้ย กินแล้วนะ อร่อยมาก กลิ่นของเครื่องเทศต่างๆดีมาก วิธีการกินเราไม่ใช่ใช้มีดจ้วงอย่างนี้ เรากินอย่างนี้ไม่ได้
โอ้
ฮะ เรากลัวอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องซ่อมมีดอย่างนี้ แล้วก็อาหารฝรั่งเนี่ย คือเขาจะไม่ค่อยให้หงายส้อมอย่างนี้ ถ้าใช้ส้อมเวลาเข้าปากเขาต้องให้คว่ำอย่างนี้
มันจะโกยขึ้นมายังไงอ่ะ
ก็เปลี่ยนทิศมาดิมันเป็นอย่างนี้
ผมน่าจะ
มันต้องคว่ำอย่างนี้ แล้วเข้าปาก
อืม
อันนี้อะไรอ่ะใส่ต้มยำ
คว่ำต้องคว่ำ
เนี่ย ลำบากลำบนจริงเลย
อาหารคอร์สที่3สำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นปลากระพงฝรั่งเศสนะครับ ต้มกับใบโหระพานะครับ เป็นซุปเขาเรียกว่า clear soup นะครับ
อร่อยมาก
ไม่
คืออาหารไทยหลายๆคนอาจจะคิดว่า
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้รบกวน
ใช่ ไม่ต้องบ้วนทิ้งอะ
ไม่ต้องบ้วนทิ้งครับ
เวลากินซุปเสร็จปุ๊บไม่ต้องแบบ แล้วก็บ้วนทิ้ง นี่คือเชฟกรองออกไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ เราจะได้แต่น้ำมันทั้งนั้น
อร่อยมาก
เป็นไอศครีมนะครับ เราก็เป็นไอศครีมเชอร์เบตมะนาวนะครับแล้วก็เป็นทองคำนะครับ
มีกากเพชรด้วยอ่ะ
99% นะครับ ต้องแยกก่อนนะครับว่าโซเบกับเชอร์เบตต่างกันนะครับ ถ้าโซเบเนี่ยจะทำจากมะนาวล้วนๆนะครับ อาจจะเปรี้ยวมาก อันนี้ถ้าเป็นเชอร์เบตก็จะมีนมมีครีมมีอะไรต่างๆ อันนี้เป็นเชอร์เบตนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเราทานอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะโดดข้ามไปทานของที่เผ็ดขึ้น แล้วก็เป็นกะทิ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการล้างลิ้นก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับเชอร์เบตครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้
เดี๋ยวคนมาเป็นอะไร ไอ้บุมอยู่กินไม่ได้ไม่เหรอ
ใช่ค่ะ หนูคนให้เขากินหนูจะป้อนเขา แต่เมื่อกี้หนูชิมไปแล้วน้ำอร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำมีปูนะ
ใช่ หนูกินไปแล้วค่ะ
น้ำมีปูนะ
เมื่อกี้บอกไม่ได้กินก่อนกินไปแล้วค่ะ
ได้ด้วย กินไปแล้ว เมื่อกี้ชิมไปแล้ว นิดนึง เค็มๆ
นี่ถ้ากินได้ใส่
ชอบมากเลยอ่ะ
ดีแล้วเชฟที่กินไม่ได้บ้างอ่ะไม่งั้นต้องกินทุกอย่าง
สำหรับอาหารคอร์สที่ 6 วันนี้นะครับ ก็จะเป็นสำหรับคนที่ทานปลา เป็นปลากระพงทะเลลึกตัวใหญ่นะครับ ส่วนคนที่ทานเนื้อนะครับ วันนี้เราเสิร์ฟเป็นเนื้อโกเบนะครับ เป็นเนื้อส่วนท้อง slow cook นะครับ โดยการใช้อุณหภูมิต่ำ อยู่ที่4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าเตาอบไล่น้ำมันกับน้ำที่อยู่ในเนื้อนิดหน่อย เพื่อทำให้มันจุยซี่ขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มา pan fry บนกระทะกับเนยนิดหน่อยเพื่อให้หอม แล้วก็ toss ด้วยไฟเพื่อให้กิน ขอมีความสุขกับอาหาร main course ครับ
ชิมแล้วนะคะ
เชิญเลยครับ
แกงเขียวหวานแบบไทยๆนะคะกับปลากระพงฝรั่งเศส
ครับ
ชอบซอสความนวลนุ่มข
ใช่ของที่นี่ของเชฟ
องซอสอ่ะ มันนวลไปหมดเลยอ่ะ
เอา
มันนวลเข้ากันไปหมดเลยอ่ะ
ปลากระพงมา
เชฟเราไม่ต้องโรยกะทิหรอคะ
เรากินกะทิมา2 จานแล้วไง
อ๋อ กินกะทิอีกก็คือกลับไปก็คือไขมันอ่ะ
และนี่คืออาหารไทยที่เป็นเขาเรียก Gastronomy Innovation Contemporary ทั้งหมดที่เราทำให้ทานทั้งหมดวันนี้คือ 7 คอร์ส พร้อมกับไวน์ที่เราเสิร์ฟ
Gastronomy Technology Contemporary ยังไม่ได้เหรอ ยาวเหลือเกิน เป็น7 คอร์สที่วันนี้คือสวรรค์ มาก
โทษนะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงพร้อมกับซอสมะม่วงค่ะ วันนี้เชฟอุตส่าห์ทำอาหารให้เรา มีทั้งหมด 7 คอร์สใช่ไหมคะ
ครับ
มี 7 เมนูอร่อยหลากหลายมากๆเลย ใครอยากมากินเนี่ยก็มากินได้ที่ Bangkok Cooking Studio ก็ต้องจองล่วงหน้า
ประมาณ 2-3 อาทิตย์ ต้อง
2-3 อาทิตย์
โทรมาจองก่อนว่าเรามีคิวให้วันไหน
minimum ร้อยน้อยสุด minimum น้อยสุดเชฟรับกี่คนคะ
4 คน
4 คน
ครับ
แล้วก็ max สุดมากสุดกี่คอร์สกี่คนคะ
12 คน 18 คนด้านนอก
ด้านนอกนี่ถ้าใครอยากมานะคะ ก็มาชิมมาทานได้ request ทุกอย่างเองได้หมด
ใช่อยากฝากไว้นิดนึงใครที่ดูรายการนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้วันนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ อยากให้คนรู้ว่าร้านอาหารไทย อาหารไทยสามารถทำเมนูดีๆต่างๆเหล่านี้ได้
ค่ะ
แล้วรสชาติก็เทียบเท่าฝรั่งได้
อ่าฮะ
แล้วราคามันก็ไม่ได้แพงมากตอนนี้
แล้วคนหลายคนเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนบูมเนี่ยแหละว่าอยากรู้จังในบางครั้งเนี่ยเวลามาทานแบบเนี้ยโอ้โหเราต้องไม่มีทางที่จะต้องแบบจ่ายได้แน่เลยหัวนึงเนี่ยที่เท่าไหร่คะ
ไม่ได้ที่นี่1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทก็มากินได้แล้ว
ใช่ 1,850 บาท
คือถ้าสมัยก่อนถ้าถามโอ้โห Chef's Table โอ้โหราคาจะต้องแบบฮารูฮาราแพงเหยียบหมื่น เพราะฉะนั้นใครอยากมากินคุณมาทานได้ที่นี่แหละนะคะกับ Bangkok Cooking Studio
เมนูผมจะไล่เป็น
ค่ะ
season
ค่ะ
แต่ จะเคารพอาหารไทยเป็นหลัก คือเราพยายามเอารสชาติของอาหารไทยกลับมาฝากว่าสำหรับใครอยากสนใจเรื่อง Chef's Table อยากทานข้าวคุยกับเชฟมาทำเหมือนน้องบูมทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาจัดจานมาลองดูว่าเป็นไง
ทุกคนก็คือไปหลังครัวได้
เข้าไปเดินได้ครับ เพราะว่าคุณจองมาคุณก็ต้องรู้ว่าคุณกินอะไร
สุดยอดเชฟของเราในวันนี้กับอยากรู้จังขอบคุณเชฟด้วยนะคะ
ครับผม คร
ขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ ขอให้รายการรุ่งเรืองรุ่งเรืองเจริญเจริญนะครับ
ขอบคุณค่ะเชฟเคนเคนอย่างเดียวค่ะ
ครับครับ
แล้วก็อย่าลืมด้วยละกันนะคะ อยากรู้จังของเรานะคะ ใครที่ชื่นชอบและอยากรู้เรื่องอะไรก็ส่งมาบอกบูมได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะกับบูมไปแล้วกันฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ